สวัสดีค่ะ พบกับ JK โน นะคะสำหรับทริปคลิปนี้นะคะ ก็ JK โน มาให้รับชมกันก็เป็นที่ดินโฉนดนะคะ ราคาถูกๆนะคะ อยู่ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นะคะ หาคนร่วมซื้อที่ดินนะคะ แปลงสวยนะคะโฉนดทั้งหมด สามสิบสอง ไร่นะคะ แบ่ง สาม ไร่ขึ้นไปนะคะ ราคาไร่ละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ถูกมากๆนะคะสำหรับที่ดินนะคะ อยู่พื้นที่ตำบลบ้านไร่นะคะ อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ ห่างจากบ้านนะคะ ห่างจากประมาณเพื่อนบ้านนะคะ ประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ น้ำไฟยังไม่ถึงนะคะ ใกล้อ่างเก็บน้ำนะคะ และลำเหมืองไหลผ่านนะคะ มีน้ำให้ทำไร่กันได้ด้วยนะคะ ปัจจุบันนะคะ พื้นที่แปลงนี้ก็เจ้าของก็ได้ทำเป็นไร่มันสำปะหลังนะคะ ห่างจากถนนคอนกรีตนะคะ เป็นถนนลูกรังถึงที่ดินเลยนะคะ สามร้อย เมตรค่ะ ดินดีนะคะ น้ำเพียงพอสำหรับทำสวนทำไร่ทำเกษตรนะคะ สนใจก็ติดต่อไปยังเบอร์โทรผู้ขายได้คลิปนี้เลยนะคะ เขาหาแนวร่วมซื้อนะคะทุกคน ที่ดินเยอะนะคะ สามสิบสอง ไร่นะคะ เขาแบ่งตั้งแต่ สาม ไร่ขึ้นไปเลยนะคะ เป็นที่ดินโฉนดนะคะ สามารถโอนได้ ถ้าใครสนใจนะคะ กำลังหาที่ดินอยู่นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้าไปได้เลยนะคะทุกคน เบอร์โทรอยู่ที่ใต้คลิปนะคะ ถ้าหาไม่เจอให้กดเบอร์ที่ที่ชื่อคลิปนะคะ จะมีรายละเอียดพร้อมเบอร์โทรนะคะ เด้งขึ้นมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ สามารถที่จะนัดเข้าดูที่จริงได้เลยนะคะ ทุกคนเป็นที่แบบว่าไว้ให้ทำการเกษตรได้นะคะ เป็นที่พักอาศัยไม่ได้นะคะ ต้องขยายเขตไฟฟ้าและน้ำประปาเองนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีไฟฟ้ายังไม่มีประปานะคะ เป็นพื้นที่สำหรับทำการเกษตรนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน ขอลาไปก่อน ก่อนจากกันนะคะ ฝากกดติดตาม JK โน ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ